ชแวบอ่ะ ตอนนี้เราอยู่นอกเมืองแล้วนะ น่าจะเป็นพื้นที่ของ ตัวบอสหรือเปล่า ใช่ป่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ตายเหรอ โวโวมันได้ยินเสียงปืนนี่หว่าฮึบหลบได้จ้า stealth คืออะไร ไม่รู้จักฮะ ไม่ยังไงล่ะ นี่แหละ stealth ระเบิดเหรอ นี่ไง ยังไม่ตายเหรอ โอเค ฮึบ สิ้นไปซะ แล้วก็ระเบิด เฮ้ยชิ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  อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหขอโทษขอโทษ เหมือนมันรู้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเป็นอะไรอะมึงเป็นอะไร Shank ฮะ เอาไปเอาไป ไม่มีเลือดให้เก็บ เหรอ ก็ได้ เชี่ย ใช้ทำอย่างนี้สินะ น่าจะหมดแล้วยางเหรอ เหมือนแมงว่าวบินเข้ากองไฟเลยโว้ย <laughs> หมดยังอะ โอเคซูมขนาดนี้น่าจะหมดแล้ว นะ แล้วก็ไม่มีเลือดให้เก็บเลย ข้างบน ไปได้ไหมข้างบนไปไม่ได้เฮ้ยหมาโอ้โหตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เลือดกูจะเก็บเลือดฮัลโหล กูจะเก็บเลือด กูจะเก็บเลือดโอ้แม่งเอ้ยโอเคสักที ถ้ากูต้องมาแลกเลือดแลกเนื้อกับหมา ฮึบ อืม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 ฮะ ยังไงยังไง ยังไงหลังเข้า ขอเลือดเพิ่มไม่ได้เหรอ เลือดไม่พอยาไส้จริงๆว่ะ หลังเข้า หลังเข้า อุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยเชี่ยได้เหรอวะ เฮ้ยโอ้โห กูตกใจ อะไรอ่ะ โอ้โหโว้โว้ ตายซะ โอ้ยไอหมา โอเค concept art unlock โอเคก็ดี เรียบร้อย ยังอ่ะ ปึ๊บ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  หลังเข้ายังเหรอ ยังอีกเหรอ เฮ้ยเชี่ยเกือบแล้วเพื่อนเกือบแล้ว โอเค โชกเอ้ยโชกไม่ได้ ไปนี่อย่างเงี้ย นี่ก็เป็น shotgun สิเนาะ ระยะนี้น่าจะโอเค โว้โว้โว้นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง4 5 6 7ไม่ต้องพุ่งเลยนะเพื่อน โว้ sniper แล้วยังไง โว้อย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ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  ไอ้เชี่ยยังยิงได้เหรอ ก็ได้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 กูยอมกูยอม ฮึบ ฮึบปึ๊บปึ๊บ กูอยากยิง โอเคโอเค โอเคเอาอย่างนี้ใช่ป่ะ โอเคโอเคจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน ฮึบปึ๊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 บ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แม่งเฮ้ย ฮึบ โอเคจบเนาะ ระเบิดเวลา เฮ้อ โว้เชี่ย1 2 3อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบหลังเข้า บน ฮึบยังจะยิงได้อีกเหรอ ฮึบ ฮึบ โอ้โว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 ้ โว้โว้ โว้รำคาญเว้ย มึงมันน่ารำคาญรู้จักไหมฮะ เข้าใจไหมมึงมันน่ารำคาญ ยังไม่ตายอีกเหรอ โว้เพื่อน ปึ๊บปุ๊บปุ๊บกันได้ โอเคกันได้ เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยยิงระยะเผาขนขนาดนี้ ปึ๊บนี่ไง ปึ๊บปุ๊บโอ้ กูไม่ไหวกับมึงแล้ว กูไม่ไหวกับมึงแล้ว ยังไงกูต้องทำยังไง อย่างนี้ใช่ไหม จบ นะ จบนะ ตกใจเหรอฮะควักปืนเหรอ วาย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 ข้างหน้าข้างหน้า เราขออยู่กับปัจจุบันนิดนึงนะ นี่ไง ปึ๊บ หลังเข้าฮึบ เฮ้ยหลังเข้าอีกแล้ว ยิงมา แล้วยังไงอะฮะ เก็บเลือด โอเค เยสโคตรเท่ อึ๊บ เฮ้ อะไรอะ โอ้เชียดกูต้องขึ้นข้างบนสินะ บอสสินะนี่คือบอสใช่ไหมไอ้เชี่ยเหมือนวูล์ฟเวอรีนเลย เหมือนวูล์ฟเวอรีนเลยเพื่อน อะไรนะ พอดีเสียงมึงทุ้มเกินไปกูฟังไม่ถนัดเลยอะ โว้วโว้วโว้ว น่าจะเล่นคล้ายๆกับ ไอ้เอ้ยโอ้น่าจะคล้ายๆ Butcher ตัวปลอมมั้ง น่าจะคล้ายๆ Butcher ตัวปลอมแหละ โตโร่เหรอ ชื่อเป็นมงคลดีนะ มันจะพุ่งมาสินะ ฮึบ โอ้ยเฮ้ยโอเคออก อ่ะ แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่าเชี่ยอะไรอ๋อเฮ้ย fatality สิ ไม่ทันเหรอ โอ้โหโว้โหเตะกูเป็นลูกขนุนเลยเวนเลย เฮ้ยโอ้เชิดยังไงเหรอยังไงเหรอ เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษกูประมาทไปนิดนึง โอเคมาละ เออ อ่ะขึ้นไปไอ้เชี่ยเตะกูเป็นลูกขนุนอีกแล้ว อ่ะฮะ โอเคเราต้องขึ้นไปให้สุดสินะ ปึ๊บ ไงอะ ว้าวว้าวว้าว อ่ะชนไปชนไป โอเค เราวิธีก็โอ้ยเชี่ย pattern มึงโคตรเชี่ยเลย อ๊บอ่ะ อยู่นี่เว้ย ไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 มา fatality นะตัวเอง ยังไม่ตายอีกเหรอ ไปอีกรอบหนึ่ง โอเคฮึบ หันมายิง ยิ้มนะแชะ โอ้โหมันพุ่งเว้ยมันพุ่งระวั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 ง fatality นะตัวเอง นี่ไงเลื่อยเขาให้ฮึบนี่ไงยิงเฮ้ยโอ้เชิดขอโทษ ขอโทษ โว้โว้โว้จะเตะกูเป็นลูกขนุนอย่างเดียวเลยเวน อ้าวโว้โว้ ฉันอยู่นี่เพื่อนฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่โว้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 ฉันอยู่นี่เพื่อนฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ขอ fatality นายแล้วนะ เอาเว้ยระเบิดยัดปากยิง สุดยอด คือโผล่มากี่ตัวมันก็ตายหมดอะ <laughs> ส่งมาทำไม ฮะ ส่งมาทำไมถามจริง โอเคไปต่อ โอเคมีน้ำอมฤตอยู่ ชแวบ ไว้ โอเค เพิ่งตกใจเหรอ โอ้โหโหเชี่ยเอ้ย การด ยังไง การด หลังเข้า ไอ้เชี่ยแม่งเข้าลึกเลย กันได้อยู่เว้ย กันได้อยู่เว้ย ยิง ยิง อีกสักที อีกสักที โอเค คุยกันง่ายจริงๆเลย ฮึบ กูกดเลยนะ อะไรวะ ชแวบชแวบ แล้วก็ขึ้น เอ้ย ขึ้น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  โอเค ว้าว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  ว้าว อีกสักรอบไหม ใช้ได้อยู่นะ ฮึบ ยังไงอะ เชี่ยอะไรวะ โดดก็ไม่สุด อะไรของเองวะเนี่ย ลงไป เกาะ เลื้อยลง โหน ผมเป็นทาซานไหมเนี่ย อาชีพเก่าเป็นทาซานใช่ไหม สารภาพมาซะดีๆ เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ไป โอ้โหโหโห ไปซ้าย ไปซ้าย แล้วก็วอลัน โอเค ถึงที่หมาย ตายแล้วเหรอ ตายง่ายดิ โอ้โห ลานกว้าง ปึ๊บ หลังเข้า ปึ๊บ ไม่ยังไงล่ะ เฮ้ย โว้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  ปุ๊บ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 ยิงขึ้น นี่ไง นี่ยังไงล่ะ นี่ยังไงล่ะเพื่อน เมื่อกี้ก็น่าจะกดยิงเนาะ ปุ๊บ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  หลบได้เพื่อน โอ้ หลบไม่ได้ โชกหน้าแม่ง โชกหน้าแม่ง โว้โว้โว้ไม่ใช่ช็อตการนี่หว่า โชก ไอ้เหี้ย โชกกูอย่างเดียวเลยเพื่อน เอ้ย โชก โชก โชกมันดีหน่อยนะ <sighs> Alright alright ว้าว วิ่งมาแต่ไกล ฉันตกใจนะรู้ไหม ตายเถอะโอเค พูดง่ายนี่นะพูดง่ายจริงๆแล้วก็โอเคเราไม่เก็บหรือเก็บดีเก็บแล้วกัน เก็บพอเป็นพิธีนะโอ้โหเยอะ แยะ นี่ไง <laughs> ลงมา เอ้ยโอ้ นี่ไงลงมา โว้วโว้วโว้ อู้ว้าว เชียร์แม่งน่ารำคาญพวกนี้ นี่ไง โว้ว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 โว้ ไม่ไหวแล้ว กูโชกผ่านโล่ฮะมีโล่แล้วยังไง เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด อันล็อกอีกแล้วเหรอ ก็ดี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  ก็ดีแล้ว โว้โว้เชี่ยปึ๊บปึ๊บหลบได้ ระเบิด โอ้ย แม่งสปอนตัวข้างบนมาตลอดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้เชิด ลงมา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  โอ้ยกูจะตายหาเพื่อน ลงมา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  นี่ไงนี่ไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโว้โห มึงยังอีกเหรอ เคลียร์ เวนเนี่ย น่ารำคาญเป็นบ้าเลย ยังไงฮะ เลือด เชิด โอ้ยเล็งทำไมฮะเล็งทำไม มันไม่ดีเลยนะ โอ้กูโดนลุมอีกแล้ว โอ้ย คือกูโดดหลบก็ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ มึงวิ่งมา มึงวิ่งมาไม่ลง ไม่ลงด้วยเหรอ นี่ไง อีกแล้วเหรอ ฮะ เล่นแต่ M16 มึงเป็นอะไร M16 หรือเปล่ากูก็ไม่รู้เลย บัดซบที่สุด โอเคตาย กูแทบบ้าเพื่อน ไม่เห็นกูจริงดิ ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอเคประมาณนี้ โอ้โหมันไหวตัวทันหนีไปแล้วเวน มึงอีกแล้วเหรอข้างบนอีกแล้วเหรอ กูละเชื่อจริงๆเลยไปทำพี่อะไรเยอะแยะ โอ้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 กูไม่ไหวกับมึงแล้ว โอ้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  ตายหาไซเวน โอ้ชิตขึ้นมาทำไม ขึ้นทำไม ขึ้นทำไมฮะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมึงแล้ว เอาไม่กอดเซฟ อันนี้คือต้องสู้กันแล้วใช่ป่ะ หวังว่าจะจบแล้วนะอ๋อยังหรอกน่าจะอีกนาน
Where's Angelo?
He's no longer a concern.
โอ้ย
Shall we begin?
มาเริ่มเลยเพื่อน ฮึบ ฮึบมันใช้มีดมันใช้ดาบ มันใช้เหมือนเราเลยว่ะ ซีซ่า <laughs> โอ้โว้โว้ โอ้โอ้โอเค โอ้โว้ โอ้โว้โว้โว้ ไม่ยังไง เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนฟาทาลิตี้ได้ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โว้โว้ปึ๊บ นี่ยังไง โอเคต้องบล็อก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบล็อก น่าได้ไง โอ้ยพ่อมึงปึ๊บบล็อกบล็อก การโจมตีที่ดีที่สุดคือการป้องกันที่ดีที่สุดไม่ใช่แล้วกูว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ยังไงล่ะระเบิด ไม่โดนว่ะ
You have improved over the years. A shame you couldn't be loyal.
Loyal? You didn't send me there as a test of my loyalty. You needed to find her.
อะไร
Follow him to find the girl. Then kill both of them.
ผมโคตรเร็วเลย
You said you'd only test him. It is a man's own mind, not his enemy or foe, that lures him to evil ways. Will you stop that shit? I never understood you. Shank made his choice when he shot Rudy,
อ๋อ
just as you will make your choice now.
ก็คือไอ้ ตาลุงนี่ไม่เห็นด้วยสินะตาลุงหนวดดำเนี่ยใช่ไหม ไปแล้วเหมือน โอ้ลุกเป็นคล้ายๆกับ Shank เลย พระเจ้าช่วย
You led them right to her.
โอ้ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อืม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  โอ้ยอืม อึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อึ๊บ อืม เออ เดี๋ยวไอสัตว์ได้เหรอ ระเบิดอีกสักลูกไปอ่ะ ฮึบ อืมอืม อึ๊บหลบได้จ้า ฮึบปึ๊บปึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ว้าวว้าวว้าว เอ้ย เอ้ย บ้าจริง โอ้เอาเฮ้ยกูกันไม่ได้เหรอว่ากูกดกันอยู่นะ กันโอเค อีกนิดเดียวจะรู้ผล ไม่ไง
You taught me nothing comes before family.
ไอเชี่ยสู้ ไปคุยไป
I was your family.
what the fuck
So was she.
อ๋อเฮ้ย เชี่ยกูแค่นั่งดู cutscene มึงเล่นกูอย่างนี้ปึ๊บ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  เอาเลย fatality ยังไม่ตายเหรอ บัดซบที่สุด ขอเก็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอเก็บเลือดแป๊บนึงเมื่อกี้ อะไรยังไง รับไปซะมีดแห่งความแค้น เฮ้อ สิ้นเชื่อในที่สุด ตาล่องลอยหลับตาซะ เฮ้อความแค้นนี่มันหอมหวานจริงๆ น่าจะยังไม่จบนะ เอาจบแล้วเหรอ เฮ้ยก็ดี <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ จบไวขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย unlock new character เอ้ยคอสตูมนี่หว่า อ่ะฮะ เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง โอเคก็ จบแล้วเนาะสำหรับ Shank นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะที่ฝีมือไม่ค่อยฉมังเท่าไหร่นะครับ ก็มีตายบ้างอะไรบ้างก็เป็นพิธีนะ แต่ว่าผมก็ พยายามที่จะพัฒนาอยู่ ทุกวันนะสำหรับเกมนี้ นะครับ บวกกับจอยที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะ แล้วก็ระบบเกมที่ มันก็ง่ายแหละ แต่ว่าผมคงเข้าไม่ถึงเองอะ่ะ มันเลยดูยากสำหรับผมนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่พอใจอะไรประมาณนั้นนะ ก็สำหรับจุดๆนี้ขอดู เครดิตก่อนแล้วกันเนาะ ก็รู้สึกจะจบแบบจริงๆแล้วนะ ไม่มี end credit ไม่มีอะไรเลย สรุปเมียก็น่าจะตายหาแล้วนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นเพียงแค่ภาคหนึ่งเฉยๆ ภาค2มันก็มีมานานแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจว่า จะเล่นต่อหรือเปล่านะครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับสรุปเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในไม่ช้า หรืออาจจะช้ากว่านั้น <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะฮะสำหรับถ้าเกิดมันมาช้าเกินไปนะ ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ